สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่พี่ เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ ไม่ต้องมาเลยจ้า ไปเลย ไปเลย ไปไหน ไม่เอา ไม่ต้องมา อีมีพ่ออยู่ <laughs> ไปเล่นเลย
ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะพี่ๆ บางช่วงฝนตก บางช่วง ไม่ อย่า อย่าเรียกว่าบางช่วง บางช่วงตอนเย็นฝนตก แต่ว่าช่วงเช้าที่บ้านมิ้นเนี่ย เดี๋ยวนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ ก็เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะ ทุก ทุกทุกวันตอนนี้คือน้องแก้ว พี่นพก็จะได้รับวิตามินซี ก็คือมะขามคลุกเกลือ คนละก้อน คนละก้อนทั้งแม่ๆ เดี๋ยวส่วนสองหนุ่มใหญ่นั้นก็ให้เป็นบางครั้งบางคราวค่ะ เพราะว่าเขาหนุ่มใหญ่เขามีภูมิต้านทานกันอยู่แล้ว น้องแก้วตาของพี่พี่ เอฟ ซี นั้นก็จะกลายเป็นคนเก่งแล้ว จะไม่ต้องกินนมแม่แล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก็ไม่ต้องได้กินนมแม่แล้ว ค่อยๆ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้น้องเลิกดูดนม สวัสดีค่ะลุงดอย โอ้ย เช้านี้หนาวนะคะเนี่ย มาทักทายลุงใช่ไหม เออ เน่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 ไม่เอาไม่เอาต้นไม้พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพ่อนะ บอกพ่อนะ นู่นนู่นนู่นพ่อมีอะไรให้นะ ไม่ต้องมาโกรธพี่เลย ก็ต้นไม้พ่ออะหาพี่ชายสุดหล่อ โอ้ยเชือกที่คุณพ่อคล้องไว้นี่ก็เหมือนจะกลายเป็นของเล่นสำหรับเด็กๆเลยนะคะเนี่ย ได้ออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสาย โอ้ยโอ้ยเบาๆนะ เบาๆ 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 อย่าเล่นแรง เบาๆ โดนพี่เหยียบโซ่ไว้ค่ะ ไปหาพ่อไม่ได้ โดนพี่แกล้ง อืม ป้าเพชรก็อยากกินด้วย
เดี๋ยวพอถอนก่อน
ลูกสาวละ ลูกสาวละ
นะประตูเด้อประตูเด้อ
แน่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  อย่าอย่าอย่าให้อย่าอย่าฝ่าวให้พี่ๆได้แล่นนำแต่เช้าหลายขอร้องเมื่อย
อย่าพังอย่าพัง มานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปหาพ่อไป อยู่กับพ่อหนุนไปอยู่กับพ่อหนุน เหมือนเหมือนอันนั้นเนาะเหมือนเหมือนเด็กน้อยที่เวลายาย ทำข้าวคลุกปลาทูมาป้อนก็เรียกมากินทีละคำแล้วก็ไปเล่น โอ้ยพี่นพอย่าดึงหางน้อง นั่นพ่อเรียกอ่ะ พ่อเรียกนะพ่อเรียก ยังยังยังไม่ไป อืออือเตะพีสักเทือหนึ่งสะบ้อนี่ โอ้ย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  นายนายน้องเจ็บนายอ่ะนายนั่นนั่นนั่นล้มล้ม นายน้องเจ็บนาย นาย นายเอ้ย นายนายน้องเจ็บแน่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 โอ้ย นายน้องเจ็บ
นบนบนบถอยเน่เน่ ถอย โอ้ออกมาได้
ไปไปไป
อ่ะเตะพี่อีกเตะพี่อีก
ไปขาหลังเลยพี่
แก้ว
โอ้ยเมื่อยนะ
แก้ว
พูดนะพูดนะพ่อเอิญนะพูดนะ
แก้ว เล่นน้ำเขาก็เล่นแห้ง
อ่ะนอนลงอ่ะพี่นมนอนลงอ่ะ อ่ะอยากให้น้องขี้ก็นอนลงอ่ะ อ่ะจากไหนอ่ะนอนลงนอนลง
อยากเล่นเสือกอืมเนาะ
เสือก เสือกอัน เสือกหนูสั่นโพด เสือกพี่ เสือกพี่นพเป็นตาเล่น
เสือกหนูพอพันขึ้นไปไหวกับพุ่นเลย
ครับ แน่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  เบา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  เตะขาหลังใส่พี่ โอ้ยนั่น สะดุดเอง ล้มเอง โอ้ย โอ้ย
มานี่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 
โอ้ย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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนายนายเอ้ย น้องเจ็บน้องเจ็บออกออก
มานี่ เดี๋ยวแกตัวกันมานี่ อยากเล่นนะพ่อจะแกตัวกัน
<laughs> ผู้แน่เหยียบโซ่ไว้ เออ
เจ้าแกตัวนะ
คือคัก
เนี่ยนี่นี่นี่
เล่นน้ำเล่นน้ำอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
อ๋อ วันนี้นี่แกตัวออกแกตัวออก เอา แล้ว
<laughs> ทางนี้ก็คอเคลียร์พี่ปอมอยู่เนาะ สุดยอดเลย แต่ละมุม แต่ละแจ แต่ละตัวนั้นมีเอกลักษณ์ เดี๋ยวหนูไปขอขอไปหาแม่ก่อนค่ะ โฟร์แมนตรวจงานนะคะ เป็นยังไงครับโฟร์แมน บ้านพ่อรุน เป็นยังไงฮะ แม่แก้วฮะ ไม่ไหนอันไหนอันไหนเบิ่ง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  พี่นพอย่าดึงหางน้อง เตะรถใสเลย <laughs> เองค่ะแล่นหางสีไปฟ้องแม่แล้วก็แล่นกลับไปใหม่ กินนมยัง กินนมไหม
ไม่กินแล้วเลิกกินแล้ว
โอ้ยไม่กินแล้วเลิกกินแล้วใช่ไหมคะ หนูโตแล้วเนาะ
ดูว่าไขมันเต็มตัวเลย
หนูโตแล้ว หนูกินนมแม่แม่ เอฟ ซี ส่งมาให้ดีกว่า
ออกกำลังกายตอนเช้า กินเล่นกินเนาะ
<laughs> กินหน่อยเดียว
เป็นไร
กินนิดเดียว
ไม่กินโตแล้ว
<laughs> คุยอะไรกับแม่ คุยอะไรกัน
แม่หนูจะเลิกกินนมแล้ว
คุยอะไรกัน คุยอะไรกัน เป็นยังไง กัดไปดูดดูดไปนิดจึ้งนึงน่ะ
อะไรยกปูปูจบไปรถ
ดูดนมแม่ไปนิดนึงน่ะ
ต่อ
เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไงไหนดูสิ อืมคุยอะไรกันเนาะนี่ สงสัยถามแม่ว่าแม่คะทำไมนมแม่ไม่อร่อยเลย แล้วก็ไปเล่นกับพี่ชายต่อ โอ้โหยแซ่บบ่อ่ะอาชิมไหมอาชิมไหมชิมไหมเออเอ้ยก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเนาะนมแม่น่ะเนาะแต่ว่าขมๆหน่อยๆเนาะพ่อ พ่อจ๋าดูดจุ๊บๆเหมือนเดิม เหมือนเดิม เอ้ย
เขาก็เลิกเองเขา
อร่อยกว่าเดิมด้วย
ได้รสชาติขมด้วยบอก
<laughs> อร่อยกว่าเดิมได้ประโยชน์กว่าเดิม ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้าค่ะเช้าวันนี้อากาศเริ่มหนาวลงบ้างแล้วที่บ้านตะกลางนะคะ ที่บ้านแก้วตาแล้วก็น้องๆช้างในหลายๆเชือกที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์เช่นกันค่ะ ก็เจ้าตัวแสบของพี่ๆนั้นก็ยังพลังเต็มร้อยเหมือนเดิม ยุทธวิธีที่พ่อลุนจะให้หย่านมด้วยบรเพชรนั้นสรุปว่าก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะ พี่ๆก็อาจจะได้ผลบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าน้องช้างเนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้เป็นความคิดในมุมมิ้นนะคะ น้องช้างเนี่ยค่ะ เวลาเขาเข้าป่าไปกับไปกับคุณแม่ค่ะ น้องน้องแก้วตากับพี่นพเวลาเขาเข้าป่าไปกับคุณแม่เขาถอนกิ่งไม้เถาวัลย์ใบไม้ต่างๆมากินก็พวกเถาวัลย์พวกกิ่งไม้บางประเภทก็อาจจะมีรสขมที่เขาพอทานได้ไม่ไม่ ไม่ขมนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเป็นรสชาติที่ธรรมดา ธรรมดามากๆ ที่เขาสามารถทานได้ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ มิ้นคงต้องขอลา พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ